สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ผมก็ได้ทำคลิปนะครับนะมาต่อเนื่องนะก็บางทีก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิทยาเพราะพุทธศาสนาจริงๆก็คือความรู้ความเข้าใจนะครับของการทำงานของจิตเรานั่นเอง นะว่าจิตเราเนี่ยนะมันทำบุญทำบาปอย่างไรนะสั่งสมบุญบาปอย่างไรนะจิตเราเวลากุศลอกุศลเนี่ยนะเข้าร่วมกับมันเนี่ยนะมันจะมีอาการเป็นอย่างไรความทุกข์เกิดจากอะไรและความดับทุกข์เนี่ยเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นหลายครั้งหลายหนเนี่ยต้องบอกว่าจิตวิทยานะที่เขาพูดกันในทางโลกเนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่ under นะมันอยู่ใต้นะครับในหลักพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยคือการ ทำความรู้ความเข้าใจการรู้แจ้งในการทำงานของจิตเลยทีเดียวนะเป้าหมายสำคัญก็คือเป็นไปนะเรื่องของความดับทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะใจของคนอื่นนะครับยังไม่สำคัญเท่ากับใจเราเองหรือ นะความนึกคิดของคนอื่นเนี่ยมันยังไม่สำคัญเท่ากับความนึกคิดของตัวเราเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจจัตตังแปลว่าเป็นเรื่องของเราอะเวลาเราทุกข์เราสุขตัวเราเองรู้ดีที่สุดคนภายนอกเนี่ยอาจจะสังเกตรู้บ้างไม่รู้บ้างเดาไปถูกบ้างผิดบ้างนะแต่ว่าใจเราเนี่ยนะรู้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ วันนี้จึงมาชวนคุยกันครับในคลิปนี้ใครไม่เห็นใจก็ช่างเขา นะแต่เห็นใจตนเองเนี่ยดีแล้วนะคำว่าความเห็นใจเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้ยดูสิผมเหนื่อยอย่างนี้ผมลำบากอย่างนี้เนี่ยเห็นใจผมบ้างสิผมทำงานหนักอย่างเงี้ยเห็นใจผมบ้างสิใช่ไหม นะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเห็นใจนะแต่ความหมายของผมอย่างหนึ่งคือว่าเห็นใจคือเห็นจิตใจตัวเองนะมันทำงานอย่างไรนะมันทำบุญทำบาปอย่างไรมันรับผลแห่งวิบากบุญบาปอย่างไรนะเวลาจิตใจเราเกิดความทุกข์ขึ้นมานะแม้เราทำความดีไปนะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะแม้เราทำความดีไปนะแต่ยามวิบากกรรมให้ผลเนี่ยบางทีการทำความดีของเราก็ดูเหมือนไม่ให้ผลดีนะเป็นเพราะวิบากกรรมนะมันตัดรอนก็เป็นไปได้เช่นบางคนทำความดีนะ ทำดีพูดดีทำดีแต่บางคนก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะถูกใส่ความถูกเข้าใจผิดก็มีเป็นไปได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับคนที่ผ่าน ในโลกใบนี้นะมาอายุเท่าผมเนี่ย55แล้วเนี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่สำหรับเด็กวัยรุ่นนะคนรุ่นหนุ่มสาวใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าแปลกยอมรับไม่ได้ แต่รุ่นผมเนี่ยผมว่าหลายคนที่อายุเท่าผมเนี่ยผ่านมาก็คงจะเข้าใจ เราอาจจะคิดดีพูดดีทำดีแต่ผลที่ตามมามันอาจจะไม่ดีก็เป็นไปได้นะมันมีวิบากกรรม เก่าที่ไม่ดีอ่ะ อกุศลกรรมวิบากมาตัดรอนได้ นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดคือตัวเราอะนะเห็นใจตัวเราเองอะ ดีที่สุด คนอื่นไม่เห็นใจเนี่ยอันนี้เราว่าเขาไม่ได้นะอย่างบางคนบอกทำความดีแล้วเหนื่อยเหลือเกินกับการทำความดีเหนื่อยเหลือเกินนะในการทำความแต่มันไม่ให้ผลดีคนยังเข้าใจผิดนะ อะไรต่างๆนานายังไม่ดีขึ้นชีวิตยังไม่ดีขึ้นก็เกิดความท้อแท้ในการทำความดีรู้สึกท้อใจรู้สึกเหนื่อยรู้สึกหมดกำลังใจนะเป็นเพราะว่า คนอื่นไม่เห็นใจเรานั่นเองนะถ้าเรามองกลับกันนะมันสำคัญที่ว่าตัวเราอะเห็นใจตัวเราเองเปล่า ถ้าเราเห็นใจตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำดีอยู่แล้วนะครับคิดดีพูดดีทำดีอยู่แล้วนะครับคนอื่นไม่เห็นแต่ใจตัวเองเห็น นะคนอื่นไม่รู้ว่าเราทำบุญทำกุศลใจเราเห็นในความดีคือบุญกุศล นะครับตรงนี้สำคัญกว่าสำคัญที่สุดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องของบุญบาป เรื่องของสุขทุกข์เนี่ยใครจะรู้ดีล่ะเท่ากับใจของตัวเราเอง แม้แต่เรื่องของทุกข์และความดับทุกข์ เรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะใครอย่าคิดว่านะไปหาคนนั้นคนนี้นะบอกเล่าให้เราฟังนะแล้วเราจะได้เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่เข้าใจเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์เนี่ย ผมว่าคนจำนวนมากยังเข้าใจผิด นะเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่จะเห็นอริยสัจสี่เห็นทุกข์และความดับทุกข์เนี่ยมันต้องเห็นที่ใจตัวเอง มันจะให้คนอื่นมาเห็นมาตัดสินมาพิพากษาไม่ได้ ถ้าท่านคิดว่ามั่นใจแล้วนะว่าสิ่งที่ท่านเห็นจริงถูกต้องความทุกข์ของท่านดับจริง นะท่านอยู่ในคำสอนพระพุทธเจ้านะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมวินัยดีจริงเนี่ย ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินท่านหรอกไม่ต้องมีให้ใครมาเห็นใจท่านหรอกท่านเห็นใจตนเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ